สวัสดีครับท่านผู้ชมในคราวที่แล้วนะครับผมได้ แกะกล่องไขควงกระแทกไร้สายไปนะครับ แล้วก็ แล้วก็ได้ทำการเจาะไม้ไม้เนื้อแข็งนะครับ ทีนี้ในในการเจาะเนื่องจากว่าไอตัวสว่านผมกดทอร์กสูงไปนะครับ ไอตัว สกรูก็เลยขาดค้างอยู่ข้างในนะครับ มาวันนี้นะครับพอดีผมซื้อ ตัวเลื่อยจิ๊กซอว์ ของมากิต้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ดู แล้วก็เดี๋ยวจะลอง ตัดดูนะครับในกล่องก็จะมี คู่มือมาให้นะครับเป็นคู่มือก็จะมีภาษาไทยอยู่ด้วย นะครับก็จะมีเป็นคู่มือภาษาไทยให้ด้วยนะครับ ข้างในก็จะเป็นตัวเลื่อยนะครับ ตัวเลื่อยแล้วก็จะแถม ชุดใบเลื่อยมาให้หนึ่งใบนะครับ ตัวนี้จะเป็นจิ๊กซอว์ที่ใช้ระบบการเตะนะครับ ก็คือจะมีตัวเตะใบเลื่อยให้ดันไปข้างหน้าก็จะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับแล้วก็ในการเปลี่ยนใบมีดยังเป็นลักษณะของการไข น็อตหกเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวผมมาใส่มีดก่อน ตอนที่เราเสียบใบเข้าไปนะครับเราต้องดูดีๆนะครับต้อง คือเราต้อง ไขสกรูหกเหลี่ยมตัวนี้ให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันใบหลุดหรือใบขยับนะครับ ซึ่งตัวนี้รุ่นนี้มีกาด ครอบตรงด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ เราสามารถ ดันตัวกาดตัวนี้ลง เพื่อบังเศษ เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กแล้วก็ มาทดลองตัดกันนะครับว่าเครื่องตัดมากิต้ารุ่นนี้ จะใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ปรับรอบได้นะครับ นี้รอบที่หนึ่งอ่าอันนี้ ปรับระดับหนึ่งนะครับ ระดับสองครับ ระดับสาม สี่ ห้า หก มีหกระดับนะครับ เดี๋ยวผมลองตัดที่ระดับสองแล้วก็ มาลองตัดดูครับ อันนี้เป็นตัวเตะนะครับตัวเตะใบมีดไปด้านหน้า ตัวเตะก็คือเตะชุดนี้นะครับ ถ้าผมไม่ปรับ แล้วเปิดสวิตช์ตัวเตะจะไม่เตะนะครับ ผมลองปรับไปที่เบอร์หนึ่งนะครับ นะครับ จะเตะเบาๆ ปรับไปที่เบอร์สอง จะเตะหนักขึ้นนะครับ ปรับไปที่เบอร์สาม จะเตะเยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้เพื่อ ช่วยในการดันใบเลื่อยไปด้านหน้านะครับทำให้ตัดได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แต่ผมลองปรับไปที่เบอร์หนึ่ง เดี๋ยวเรามายึดไม้กันนะครับ ยึดไม้ให้แน่นเพื่อความปลอดภัยนะครับ หัวน็อตที่เราเจาะขาดไว้อยู่ด้านนี้นะครับ อยู่ตามแกนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดชุดนี้ เดี๋ยวผมลองปรับเป็นเบอร์สามนะครับ ลองปรับเบอร์สองครับ ลองปรับเบอร์สี่ครับ ลองปรับไปที่เบอร์หกเลยครับ ก็จากการทดลองตัดตัดได้นิ่มดีนะครับ ตัดได้นิ่มแล้วก็ ผิวตัดก็เรียบดีนะครับ ถ้าเราจะตัดให้ได้ฉากหรือว่าตัดให้ได้ระดับ จะต้องมีตัว accessory นะครับ ที่เป็นตัวไกด์ประคองด้านข้างนะครับ แล้วก็จะสามารถตัดได้ตรงขึ้น แต่ถึงไม่มีตัวไกด์ประคองก็ตัดได้ตรงดีนะครับ ให้เราขีดเส้นแล้วก็เล็งดีๆ ก็ตัดได้ดี ความพิเศษของจิ๊กซอว์รุ่นนี้อีกอันหนึ่งก็คือ การที่เราสามารถปรับเอียงการตัดได้นะครับ ปรับเอียงองศาในการตัดได้ โดยปรับที่น็อตตัวนี้นะครับ เราสามารถตัดมุมเอียงได้ หรือสามารถที่จะปรับให้ตัวฐานนี่ถอยหลังหรือเดินหน้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองแกะดู ในในการถอดเราไม่ต้องถอดออกหมดนะครับเราแค่คลายหลวมๆหลังจากคลายน็อตแล้วเราสามารถเอียงทำมุม ปรับเอียงเสร็จเราก็ล็อกให้แน่นหรือเราจะเดินหน้าถอยหลัง ก็สามารถทำได้นะครับ หรือเราจะปรับเอียงให้เป็นลักษณะ มุมตัดเอียงนะครับ ก็สามารถเอียงได้ค่อนข้างเยอะนะครับ สี่สิบห้า องศา นะครับ สามารถเอียงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ในกรณีที่เรามีงานที่จะตัดเป็น มุมองศาต่างๆนะครับเราก็ทำการเอียงฐาน ตัวนี้นะครับ ทำการเอียงฐาน ตัวนี้จะมีขีดบอกระดับนะครับ ตั้งแต่ศูนย์จนถึงสี่สิบห้านะครับ จะมีขีดเป็นบั้งเป็นบั้งเอาไว้นะครับสองด้านนะครับ มีสองด้านนะครับ ตัดทำมุมได้สูงสุดสี่สิบห้าองศานะครับ ในการปรับเข้าตำแหน่งเดิม เราก็ ตั้งระยะมาอยู่ที่ศูนย์นะครับ เวลาปรับเราก็มองทั้งสองฝั่งนะครับให้ ให้ระยะมาอยู่ที่ศูนย์นะครับ ก็จะตรงเข้าตำแหน่งเดิม ตัวนี้เป็นรุ่น สี่สามสองเก้า นะครับ จิ๊กซอว์ไฟฟ้า Makita สี่สามสองเก้า ความเร็วรอบปรับได้นะครับ ห้าร้อย ถึง สามพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้ทาง Makita เองเขาได้แถมตัวประแจหกเหลี่ยมมาให้นะครับหนึ่งตัว ทาง Makita เขาใส่มาให้แล้วนะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะครับสามารถเอามา ถอดเปลี่ยนใบเลื่อยได้เลยนะครับ ก็ทำเป็นที่เก็บเอาไว้ครับ ทำเป็นที่เก็บหกเหลี่ยมตรงนี้ ในลักษณะการใช้งานนะครับ เวลาเรากดใช้งาน เมื่อเครื่องทำงานไปแล้วในกรณีที่ตัดไม้ยาวๆใหญ่ๆทาง ตรงนี้ก็จะมีตัวล็อกค้างนะครับ กดสวิตช์ กดล็อกค้าง และสามารถปล่อยได้นะครับเครื่องยังทำงานอยู่นะครับ เราก็จะตัดไม้ไปได้เรื่อยๆนะครับ ตัดไม้ตัดเหล็กไปได้เรื่อยๆป้องกันความเมื่อยล้านะครับ ลักษณะการปลดล็อกเราก็มากดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อย เอาละครับสำหรับการแกะกล่องเลื่อยจิ๊กซอว์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ